โอ้กินผู้เดียวเลยวะ หิวปานใดก็กินบ่ได้
เด็ดได้กินน้ำลายอ่ะ
เอ้ยเรื่องน้ำลายไว้
ครับ
บนไว้แล้วดิ ตั้งไปแล้ว คันฝนบ่ตกมื้อนี้คือ หลังสาวน้อยเตยละแล้วผมจังสิได้กินข้าว
คือกันกับร้านเล้งก๋วยเตี๋ยวปลาไหมเล้งโภชนาไหม อยู่ขอนแก่น
ว่ามื้อนี้งานกำนันแกะบอกแล้วไว้ว่า เอาใจช่วยเล่านะมื้อนี้
อ่า
ถ้าฝนตกตอนไหนผมกินข้าวตอนนั้น ผมภาวนาให้วันนี้ฝนไม่ตกถ้าฝนไม่ตกวันนี้งานวันนี้ที่วัดอ้อมน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมจะไม่กินข้าว จนกว่าหมอลำสาวน้อยจะเต้ลาจบ เต้ลาแล้วเราสิไปเลี้ยงเฮาจนสอดแจงอะนะแล้วว่าจะพาไปกินข้าวแสดแจงเลย
ใบนอนออกไปมัน
เออ แต่ว่าเบิ่งลูกพี่กินมานี่ก็ อยากรู้แล้วก๋วยเตี๋ยวปลาเนาะ ถูกไหม ถนนพุทธมณฑลสายสองครับ อันนี้ ทั้งนี้เข้ากรุงเทพ แล้วก็เดินทางไปนครปฐม เออร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แค่ป่าได้มันแค่หมูได้
อยากเยอะแล้ว กินแต่แซ่บโพด ก็บ่บ่น
สั่งให้ยายผามเนี่ย
นะ
ตอนบ่มีหมูเลย สั่งให้สั่งให้แม่
ไง เอาสองเนาะ
ป่า
สั่งแล้วสองหรือยังล่ะ กับเลขาเรา
เออสั่งกันแบบนั้น
สาม สี่ เอาสี่รถ ขอขอเมนูหน่อยครับ ดูเพิ่นหิวข้าวแห้งเนาะ
เขาเศร้าไหมหกโมงแรงไหม อ่า
น้องครับขอ มีอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยว
ง่ายเอาแบบนี้ได้สั่งยี่ห้อจอสิเล็ก
อันนี้ยังไง
เดี๋ยวต้มยำน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใส
ว่าแม่แล้วมากินหมูอ่ะ
เอา
ใส่ถุงแบบนี้เลยแบบนี้เลย
แบบนี้ชามเลยใช่ไหมคะ
อ่ากับ
เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นเล็กสองเส้นหมี่หนึ่ง สี่บ่
ที่โหลดเพื่อ
ผู้ใดเนี่ย
โทษนะคะเส้นเล็กสองเส้นมีหนึ่ง
อ่า
เส้น
กลับกลับบ้านกลับบ้าน
เส้นสาม อืม ใส่สามถุงนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ต้มยำด้วยไหมคะ
ใช่
ต้มยำ
แบบน้อยก็สิอิ่มแล้วล่ะมาแล้วล่ะคิดว่า
กินแล้วเพื่อจะผู้ว่าไปกินเขาวดอก
อืม
โอ้จะแซ่บบอกว่า
สั่งลูกชิ้นลวกไปเพิ่นก็ได้ ไปฝากให้เต็นเนี่ย
เนี่ย อ่ะ
อืม
เอา เอาลูกชิ้นรวมลวกสอง
ทั้งหมดเป็นห้าถุงใช่ไหมคะ
อ่า
ไปฝากอยู่ในเต็นแม่หน่อยงยิง
กันตลกว่าได้กินเขาวแท้
ที่ห้อนเบิดแหละยำแซ่บๆเนี่ย
เนาะ จิมีสตอรี่เด้ โอ้ อากาศก็ดีจ่อยวันนี้บ่ได้กินข้าวหรอกมื้อนี้ อ่าหมอลำบ่เลิก หมูแดงก็จะแซ่บจะแซ่บ แต่ว่ากินบ่ได้เด้ ตั้งไว้แล้วเด้ เออ บ่ระบุ
อาจารย์เขามาเส้นบ่
ว่าเราจะมาอยู่แต่อะไรคะ
บ่ลูกน้องเบิ่งบ่เป็น
แซ่บอีหลี
ต้มยำบ่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสิ
อืม ต้มยำน้ำใส
เจ๊ผักเราบ่กินหมูเนื้อเรากินบ่บ่ บ่กินหมูกับเนื้อ กินแต่ปลา ไก่ ดีตัวล่ะ บ่เป็นโรคเป็นภัยเด้คันบ่กินแนวนั้น ตื่นตั้งแต่บ่ายแล้วครับวันนี้ก็ ว่าก็ออกมาได้สิฮอดงานแล้วล่ะเหลือสิบโล หมดสมุทรสาไอ้อยู่มหาชัย อ้อมน้อยสมุทรสาคร เพิ่นหิวข้าวเพิ่นเลยว่าเอ้ยจอดให้กินแหน่ว่าซั่นว่า เจ้าของบ่กินก็จอดให้อ้ายกินแหน่ว่าซั่น เลยจอดให้เพิ่นกินซะบัดนี้เห็นเพิ่นกินก็อยากตั่วบัดนี้ เบิดแอดแลด อืม อืม น้ำ ลูกชิ้นลวกก็เบิดก๋วยเตี๋ยวก็เบิดโอ้ กินหยังก็เป็นตา
พอเช้าหกโมงเย็นเนาะ
กินหยังก็เป็นตาแซ่บเนาะคนผู้นี้ เป็นตาเพิ่นเอาแนวมาฝากอยู่กินเป็นตาแซ่บให้ ฝากพี่น้องนำแหน่ครับ บัตรกลุ่มปิดนะครับมื้อนี้ครับเก้าสิบเก้าบาทบ่ใช่เก้าสิบเก้าบาทนะครับ สนับสนุนทีมงานสนับสนุนสาวน้อย องค์กรครับ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่มอบให้ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวฮอดหน้าเวที สิไปเบิ่งบรรยากาศพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีอีกรอบครับผม สวัสดีครับ